สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาดูว่านอีกตัวหนึ่งซึ่ง ก็ไม่ค่อยมีข้อมูลพูดถึงว่าเขาเป็นว่านเนาะจนในตำราเล่มเนี่ยค่ะ108ว่านมหัศจรรย์เล่ม3ได้ระบุ เขาเอาไว้ในตำราว่านชื่อว่าว่านข่าลาย ซึ่งเราก็คงจะรู้จักกันดีในนามของต้นข่าด่าง ข่าด่างมี2อย่างนะคะ เป็นข่าด่างเหลืองกับข่าด่างขาว ข่าด่างขาวจะหายากกว่าราคาแพงกว่า และช่วงที่ผ่านมาเมื่อ 2-3 เดือน ข่าด่าง ราคาจะแรงมากอยู่ในหลักพันนะคะ ประมาณ 3-4 พัน แล้วก็เป็นที่แสวงหา แต่ตอนนี้ราคา ลดลงมาเหลือในหลัก ร้อยที่จับต้องได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่มีความสวยงามน่าเก็บสะสมอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ และราคาตอนนี้น่าฟังมากเลย แล้วยิ่งถ้าใครได้ข่าด่างขาวก็ถือว่า เก็บเถอะค่ะ คือกระแสไม้ถึงเป็นช่วงจังหวะลงอ่ะ ถึงเวลาขึ้นมันก็ขึ้น แต่ก็ให้เรามีไม้เอาไว้เนาะ แล้วก็ชื่นชมมีความสุขกับเขา ขยายพันธุ์เอาไว้ เมื่อไหร่ที่เขาราคาพุ่ง เราก็ถือว่าถูกลอตเตอรี่ไป ถ้าราคาเขาคงตัวอยู่แบบนี้ ก็ไม่น่าเกลียดนะขายไม้หลักร้อย ก็โอเคมากอยู่นะ และถือว่าเป็นรายได้ค่ากับข้าวไปที่สำคัญคือไม้พวกเนี้ยเขาสวยมีเสน่ห์มากนะคะ ก็คือกำไรคือความสุขทุกๆวันที่เราได้เห็นเขาเจริญเติบโต ออกลูกออกหลานเนาะเนี่ยแหละคือกำไรที่แท้จริงของคนที่ปลูกต้นไม้แล้วก็รักต้นไม้จริงๆนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเขาในนามของว่านข่าลาย เขาบอกว่าหัวเหมือนข่าแต่เล็กกว่ามาก หัวกลิ่นไม่ฉุน ต้นคล้ายข่าทั่วไป ใบใหญ่กว่าข่าธรรมดา ใบเป็นลายเขียวขาวและขาวอมเหลืองสลับกันไปตลอดใบ ปลายใบแหลมมน คือเราไม่ค่อยเข้าใจคำว่าแหลมมนเลยเนาะ อะไรมันคือแหลมมนแหลมแหลม <laughs> ใครเข้าใจคำว่าแหลมมนอธิบายให้เราฟังหน่อย คือเราเห็นบ่อยมากเลยแหลมแล้วยังมามนมนกับแหลมมันยังไง อ่ะ เรามาดูสรรพคุณของเขากันนะคะ เป็นว่านที่มีสรรพคุณเลิศทางยาหลายขนาดและเป็นยาอายุวัฒนะขับถ่ายพยาธิ หากเขียนลงไปในที่นี้คิดว่าคงจะไม่ถูกต้อง ทางที่ดีที่สุดควรจะเป็นแพทย์แผนโบราณ คือพูดง่ายๆว่าหนังสือเล่มนี้บอกว่าถ้าในสรรพคุณเรื่องของยาเขาก็จะไม่เขียนไว้ เพราะอันนี้เขาพูดถึงในความเชื่อเรื่องของความเป็นว่านเนาะเรามา ดูในส่วนของความเป็นว่านนะคะ มีความเชื่อว่าถ้าจะใช้ทางคุ้มครองป้องกันภัย ให้นำหัวว่านติดตัวไปด้วย แล้วภาวนาด้วยคาถาพะรุสสะยะกะถะวะยะถะ เดินทางผ่านศัตรูมิอาจเห็นตัวได้หรือเข้าใจว่าเป็นคนอื่นไป ถ้าจะใช้ทางเมตตามหานิยมให้ภาวนาด้วยคาถาจิตติจิตตังจิตติพันธนังปิยังมะมะอาคัจฉาหิ3 คาบ เจรจากับใครจะนึกถึงเราด้วยความเมตตาตลอดเวลา วิธีปลูกใช้ดินปนทรายมากๆ ถ้าได้แกบที่เผาเป็นเถ้าดำผสมด้วย จะว่านจะงอกงามเร็ว นี่ได้เคล็ดลับของการปลูกเนาะ เอาดินปนทรายคือว่าน ที่ลงหัวนะคะ มันจะเหมือนกันเลย คือชอบดินทราย เพราะว่า มันจะมีช่องว่างให้หัวเขาสามารถขยายได้ เราเห็นอย่างมันสำปะหลังเนี่ยที่เราจะต้องปลูกเพื่อใช้หัวเนี่ย การปลูกในดินปนทรายทางภาคอีสานก็จะทำให้ได้หัวที่ใหญ่ แล้วก็อันเนี้ยของเขามี2เคล็ดลับก็คือปลูกในดินปนทราย แล้วก็ปลูกในดินที่เป็นแกบเผา เอา2อย่างเนี้ยมาปนกันผสมกับดินธรรมดา จะทำให้ว่านเจริญงอกงามได้รวดเร็ว ก็ขอบคุณสำหรับเทคนิคเคล็ดลับดีๆ อันนี้เป็นต้นของ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าใจว่าที่เราอ่านตัวว่านขาจืดหรือข่าด่าง ก็คือคนละตัวกันเนาะ ข่าจืดเราเคยพูดถึงไปแล้ว 2-3 รอบมั้ง แต่อันนี้คือเป็น ข่าลายนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยเห็นว่าจะเอาไม้ต้นนี้มาเป็นว่าน แต่ว่า รู้ไว้ใช่ว่าเนาะ ในเมื่อมันมีหนังสือเล่มหนึ่งเขียนเอาไว้ว่าเขาเป็นนับเป็นว่านด้วย ก็ ว่าไปตามนั้นนะคะ จะปลูกเพราะเป็นว่าน ปลูกเพราะสวย ปลูกเพราะชอบ ปลูกเพราะ จะเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้ดู หรือปลูกเอาไว้เพื่อหวังผล ในเชิง ธุรกิจมันก็ได้ทั้งนั้นล่ะค่ะ มัน แล้วแต่เราเลย แต่ยังไงดูสิคะ ยิ่งดูก็ยิ่งสวยเนาะ เป็นไม้ที่มีความสวยเฉพาะตัวจริงๆ ยังไงก็แนะนำเลยค่ะ หามาเก็บไว้เถอะ ไม่เสียหลายแน่นอน ว่านพวกนี้นะคะ วันนี้วรากรสมุนไพรขอจบเรื่องว่านข่าลายเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ช่วยดูโฆษณาให้เราด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ